บ่ายวันหนึ่งมีเด็กสามคนชื่อว่าเด็กชายบลู เด็กชายเรด และเด็กหญิงนิ้ง มาเล่นกันที่สวนสนุก ทั้งสามคนเห็นชิงช้าสวรรค์และม้าหมุน เด็กชายบลูพูดว่าอยากเล่นอยาก อยากเล่นอยากเล่น เด็กชายเลเด็กชายเรดพูดว่านิ้งนิ้งเรามาเล่น ม้าหมุนดีกว่า เด็กชายเรด พูดว่าเบื่อแล้ว เราไปดูข้างในกันเถอะ เด็กๆเดินผ่านร้านฮอทดอก เกือบจะซื้อกินแล้วถ้าบลูไม่หันไปเห็นบ้านผีสิง บลูพูดว่า เย่ เย่ บ้านผีสิงไปเล่นกันพวกเรา เด็กๆส่งเสียงร้องด้วยความสนุกกรี๊ดฮ่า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  โอ๊ย เด็กชาย เด็กชายบลูพูดว่า อ้าว เราฝันไปหรือนี่ เด็กชายเรดพูดว่า แต่ในฝันก็สนุกดีนะ นั่นไงสวนสนุกอยู่ตรงนั้น นั่นเอง จะช้าทำไมไปกันเลยพวกเรา